สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพตอนที่สองร้อยห้าสิบสี่ ทลายกระบวนมังกร ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไปเริ่มกันเลย สังเวยโลหิต อัญเชิญมังกรวาลี พวกนี้มันอะไรกัน ก่อตั้งค่ายกล ดูดกลืนพลังลมปราณและโลหิตเข้าไป แล้วรวม กระบวนท่า นี่คือจะเอาชีวิตมาเสี่ยงเลย งั้นเหรอ ฉีกกระชากมันซะ ท่านผู้อาวุโสเหยา ระวังด้วย ใครต้องระวังอะไร หมายถึงหนอนน้ำแข็งงั้นสินะ โอ้เป็นมังกรน้ำแข็งอย่างเท่เลยนะครับ คลื่นห้วงมิติแห่งความว่าง จึง โดนผู้อาวุโสเหยาตัดเป็นท่อนๆเลยนะครับ เฮ้อ กระอักเลือดเลยนะครับ เละเลยมังกรน้ำแข็ง อ่อนหัดชะมัด ว้าว ผู้อาวุโสตัวน้อยท่านแข็งแกร่งจริงๆนี่น่ะเหรอ ระดับพลังวีรชนขึ้นไป ท่านผู้อาวุโสได้โปรดไว้ชีวิตเราด้วย หุบเขาเยือกแข็ง ของข้านั้นหากได้คิดหาได้คิด อยากต่อกรกับท่านไม่ ข้าขออภัยแก่ท่านจริงๆขอรับหากท่านไว้ชีวิตข้าจะมอบทุกอย่างให้ท่านตามความ ตามคำขอเลย เอาเป็นสมบัติ ขั้นสูงได้ไหมล่ะ ได้ขอรับ ได้ขอรับ ถ้าหากข้ารอดไปได้นะ ข้าจะมาเอาคืนให้ดู คิดในใจนะครับ เช่นนั้นก็เอามาให้หมด ตอนนี้เลยคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้ากลับไปตัวเปล่าๆงั้นหรือ ผู้อาวุโส ผู้อาวุโส เพลิงสวรรค์ ฝ่ามือ ดับอสูร เจ้าคิดว่าข้าโง่นักเหรอ ตึง อี เครียดแค้นนะครับกัดฟัน หุบเขานาทีเยือกแข็ง จะเคารพ การเสียสละของพวกเจ้า ผู้อาวุโสนี่ท่าน มันได้เอาลูกน้องมารับการโจมตีแทนนะครับ ตึง อา ฮึม ฝากไว้ก่อนเถอะ หุบเขานาทีเยือกแข็งจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ รอยแยกมิติ ขี้ขลาดชะมัดครับไอ้นี่ หนีเข้ายรอยแยกมิติไปซะแล้ว เฮ้อ เจ้าจิ้งจอก นี่หนีเร็วน่าดู ยังไงก็ตามตอนนี้เราคงเป็นศัตรูกับเขาเยือกแข็งแล้วล่ะ เฮ้อ ข้าไม่คิดจะเก็บพวกหุบเขานาทีเยือกแข็งไว้ตลอดเวลาหรอก ตอนนี้ มันมาท้าทายข้าเอง หนีงั้นเหรอ รอข้าได้เลย ฮ่าฮ่า พูดได้ดีนี่ ครั้งหนึ่ง ช่วยแม่น้อยไม่ ครึ่งหนึ่งช่วยแม่ แม่อะไรวะ แม่นางน้อยไม่พอ ตอนนี้จะมาช่วย นางกำจัดศัตรู <coughs> ให้อีก ท้าทายสวรรค์เป็นบ้า แต่ถึงยังไงพวกเรา ก็มีระดับวีรชนสองคนอยู่ ทำลายหุบเขาเยือกแข็งนั้นเป็นเรื่องง่ายมาก แต่ไอพิษในกระแส เทพเจ้าล่วงหล่นยังคงแน่แน่นเกินไปอยู่นะ ข้าเห็นว่าเราคงต้องหาที่ใหม่ ที่มีแสงและรองรับ กับร่างพิษของเสี่ยวอี้เซียนด้วย ข้านั้นตายมานานแล้ว การอยู่ในที่แห่ง ที่แห่งนี้ ที่ที่ไม่มีแสง มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรสำหรับข้าอีกต่อไป แต่ถ้าหากเราหาที่ ที่ทางแล้วล่ะก็ ข้าว่าต้องหาผู้คนที่คุ้นเคยกับเรื่องโอสถและข้อมูลให้มากพอที่จะปรับแต่งได้นะ มีอยู่นี่ ตระกูลเย่ อัก ตึง ผู้อาวุโส พวกท่านมากเกินไปแล้ว คิดจะทำอะไรกันแน่ <coughs> ไม่ต้องห่วง มันไม่ตายตอนนี้หรอก นิกายเพลิงทมิฬ เจ้าเฮ้ย นิกายเพลิงทมิฬ ฉินโม่ เจ้าเว่ย ฉินโม่ พวกเจ้าสองคนทำเกินไปหน่อยแล้ว พวกเจ้ากล้าทำร้ายคนอื่น ถึงหน้าประตูเลยงั้นหรือ แฮ่แฮ่ ผู้อาวุโสใหญ่ อย่าได้เข้าใจผิดไปพวกข้า หาได้ลูบคมพวกท่านไม่ เพียงแค่ส่งของขวัญจากนิกายมาให้แก่ท่านเท่านั้นเอง ตึง <coughs> พวกเจ้าจะมากเกินไปหน่อยแล้ว คิดว่าไม่มีตระกูลเย่ออยู่แล้วหรือไง ฮ่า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 ถูกต้อง พวกเราข่มเหงท่านไปหน่อย ไม่รู้เลย เช่นกันว่ามีตระกูลเย่หรือไม่ ตระกูลเย่ที่เก่าแก่ แบบเจ้าควรได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ แม้ว่าจะมีพลังมากมายเพียงใดแต่ว่า ตอนนี้ปัจจุบันสถานะของตระกูลเย่หาได้มั่นคงอีกต่อไป ไม่ใช่หนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ในหอคอยโอสถอีกแล้ว ฮ่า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 น้อย ถ้าหากอาจารย์อยู่ที่นี่แล้วล่ะก็ ข้าขอสั่งตามกฎในฐานะป้ายคำสั่ง ของเจ้าผู้นำนิกาย ขอสั่งให้ตระกูลเย่อีกสามวันให้หลังอยู่ภายในอาณาจักรของนิกายเพลิงทมิฬของพวกเรา และให้พวกเราไปที่วิหารบูชาดวงอาทิตย์ทมิฬ เพลิงทมิฬ โลงศพเหล่านี้คือหน้าบ้านพวกเจ้า แท่นบูชา อาทิตย์ทมิฬ คือแท่นบูชาของตระกูลเย่ พวกเรา มานับร้อยปีพวกเจ้าฝันไปเถอะ แม้ว่าตระกูลเย่จะไม่ได้รุ่งเรืองเหมือนดังในอดีตแต่พวกเราไม่เคย ให้มาดูถูกเกียรติของตระกูลเย่ของเรา เฮ้อ ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว โลงศพเหล่านี้ล้วนแล้วถูกนำมามอบให้แก่พวกท่าน ได้ใช้หลังกะหลังจาก นี้อยู่แล้ว ขอเริ่มด้วยแม่สาวน้อยคนนี้ก็แล้วกัน ตึงพระเอกได้มารับไว้นะครับ มาทันเวลาตลอดเลยพระเอกเราเนี่ย ใครใครกัน อาจารย์ หนึ่งนาที นำโลงศพเหล่านี้และตัวเจ้าออกไปจากเมืองซะ มิฉะนั้นแล้วพวกข้า นี้จะเป็นสถานที่ มิฉะนั้นแล้วของพวกนี้จะเป็นสถานที่ให้แก่เจ้าเอง ก็จบไปแล้วนะ